เดือนนี้เงินเข้าตั้งห้าพันน่ะ
ก็ดีแล้วนี่
สนใจมาร่วมลงทุนกับเขาไหมจ๊ะแอปมันเป็นไรวะเนี่ยทำไมมันเปิดไม่ได้อ่ะอย่าบอกนะว่า
สีอะไรดี
นี่ตัวเองตัวเองเอ้าสวัสดีสมัย
เออสวัสดี
มาเที่ยวเหรอ
อือฮึ
วันนี้เรามีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังด้วย
อะไรคนกำลังนั่งเมาส์มอยกันอยู่
นั่นสิกำลังเมากันมันๆเลย
รับรองว่าเรื่องเนี้ยสนุกกว่าที่นั่งเมาส์กันอีกเสียเวลา
ว่ามาทำไมเจ๋งจริงอะโดนทุบแน่
นี่ไง เห็นไหมเห็นไหม
อะไร ก็แค่แอปพลิเคชันธรรมดาธรรมดา
นี่มันไม่ใช่แอปธรรมดานี่มันเป็นแอปที่สามารถทำให้เรารวยได้เลยนะ
หึยังไงไม่เข้าใจ
บ้าเหรอ แค่เข้าแอปเฉยๆเนี่ยนะ จะสามารถทำให้รวยได้ เป็นไปไม่ได้หรอก
ได้สิแอปเนี่ยมันคือแอปที่ใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ อ่างงเด้งงเด้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คือแอปเนี่ยมันจะให้เราเติมเงินเข้าไปสมมุติว่าหนึ่งดอลลาร์เนี่ยเท่ากับสามสิบห้าบาทพอวันถัดไปเนี่ยเงินมันแข็งค่าขึ้นกลายเป็นสามสิบหกบาทเราก็จะได้กำไรอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเธอรู้พวกสกุลเงินพวกนี้เหรอ
นั่นสิ มันเป็นเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์ไม่ใช่เหรอ ยากจะตาย
ไม่รู้หรอก
อ้าว จะไปลงทุนทำไมอ่ะเดี๋ยวก็โดนโกงหรอก
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่โดนแน่นอนเขารับประกันกับตัวเองเลยเพราะแอปเนี่ยเขามีนักเศรษฐกิจระดับโลกเข้ามาจัดการให้อยู่แค่เราลงเงินไปทุกเดือนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จัดการให้เลยแล้วก็แถมเขายังโอนเงินให้มากับตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
มันดีขนาดนั้นเลย ไม่อยากจะเชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม อ่ะ งั้นดูนี่เนี่ยเป็นบัญชีของไอ้ศักดิ์ชัย มันลงเงินไป เจ็ดแสน บาท ตอนนี้เงินมันเข้ามาเดือนละ เจ็ดหมื่น ก็ปาเข้าไปสองเดือนแล้ว
ไหนเอามาดูสิ อุ้ยจริงด้วยว่ะแก แล้วถ้าฉันอยากลงทุนบ้างอะต้องทำยังไง
สนใจใช่ไหมมามาเอามือถือมานี่
อ่ะ
ก็แค่ใส่ข้อมูลแล้วก็กรอกประวัติส่วนตัวนิดหน่อย อ่ะ เอาไปทำดู
โอเค
จากนั้นก็รอมันประมวลผลแป๊บหนึ่งแล้วก็อย่าลืมใส่เงินเข้าไปด้วยล่ะ
เออ งั้นเอาสักสองหมื่นก่อนแล้วกันเนาะ เอาด้วยไหมสาว
ไม่อ่ะ ตามสบายเลย ฉันขอตัวไปทำกับข้าวก่อนดีกว่า
อุ๊ย เดือนนี้เงินเข้าตั้งห้าพันน่ะ
ก็ดีแล้วนี่
สนใจมาร่วมลงทุนกับเขาไหมจ๊ะตัวเอง
อืมไม่อ่ะ
ถ้าเขาได้เงินขึ้นมาเนี่ยเขาไม่แบ่งตังค์ให้นะ
โอ๊ย ไม่เอาหรอก ไปดูทีวีดีกว่า อืม
เอาเงินมาใช้อะไรกันอีกวะ ยิ่งยิ่งเยอะเลย อุ๊ย ได้เวลาแล้ว นี่ไง เงินเข้าตั้งห้าพัน ตรงเวลาจริงๆเลย
เข้าเยอะขนาดนี้ไม่ถอนออกมาใช้บ้างล่ะ
อืม ไม่ได้หรอก เขามีกฎอยู่ไว้ว่าสามเดือนแรกอ่ะห้ามถอนออกมาใช้
แปลก
ไม่แปลกหรอก แปลกที่ไหน ที่อื่นเขาก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้นแหละ ขนาดไอ้ศักดิ์ชัยอ่ะกำไรเข้าเป็นแสนมันยังถอนไม่ได้เลย ว่าแต่คิดผิดคิดใหม่ได้นะ ที่รักสนใจมาร่วมลงทุนกับเขาเปล่า
ๆไม่อ่ะเขาไม่ชอบ
หรือถ้าที่รักไม่อยากหุ้นกับเขาอ่ะ ตัวเองก็เปิดบัญชีในฐานะ ไอ บี Planner ก็ได้
อะไรอ่ะ
ไอ บี Planner ก็เหมือนสมายนั่นแหละ คล้ายๆ downline อ่ะ ถ้าเกิดสมาชิกคนไหนไปหาสมาชิกมาได้เพิ่ม ก็จะได้ส่วนแบ่งพิเศษ เอาเปล่าเอาเปล่า
ไร้สาระไปดีกว่ากินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมล้างจานด้วยล่ะ
อ๋อ คอยดูนะ ถ้ารวยเมื่อไหร่จะเอาเงินฟาดหัวซะให้เข็ดเลย
พูดอะไร
โอ้เปล่าเปล่าจ้า ไม่มีอะไร อะไรวะเนี่ย แอปมันเป็นไรวะเนี่ย ทำไมมันเปิดไม่ได้อ่ะ
เป็นอะไรอีกอะ
ก็แอปปะดิ มันเปิดไม่ได้ เธอลืมจ่ายค่าเน็ตปะเนี่ย
บ้าเหรอฉันจ่ายทุกเดือนไม่เคยค้าง
แล้วแอปมันเป็นอะไรวะ มันเปิดไม่ได้เนี่ย
ไหนเอามาดูซิแอปอื่นก็เข้าได้ปกตินี่เขาว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์เธอแล้วนะ
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเขาโดนโกงอ่ะ
ทีเนี้ยเพิ่งจะมาฉลาดนะ
นี่พวกแก ทำไมอยู่ดีๆแอปมันเปิดไม่ได้อ่ะ
ของฉันก็เป็นเหมือนกัน
เมื่อวานนี้ยังเปิดได้อยู่เลย เงินก็เข้าตามปกติ
ฉันว่าพวกเธอสองคนต้องโดนโกงแน่ๆเลยเชื่อสิ
จริงเหรอ
ไหนลองโทรไปหาไอ้ศักดิ์ชัยหน่อยดิ ฮัลโหล ไอ้ศักดิ์ชัย แอปเปิดได้ปะวะ ฮะ เปิดไม่ได้เหมือนกัน แล้วเปิดไม่ได้มาหลายวันแล้วด้วย โอ้ยตายแล้วเงินห้าหมื่นที่ลงไป ทำไงดีวะเนี่ย เราโดนโกงแล้วใช่ปะโอ้ย ถ้างั้นต้องไปแจ้งความว่าล่ะ
แล้วเงินสองหมื่นฉัน
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่ามันแปลกๆ
ใครจะไปรู้อ่ะ ก็เห็นได้เงินกันโคมโคม
แรกๆอ่ะมันก็หลอกโอนเงินคืนให้เธอกับสมายตายใจนั่นแหละจะได้ยอมลงทุนต่อนี่ดีนะเสียกันไปคนละไม่เท่าไหร่อ่ะ
ตั้งห้าหมื่นเลยนะ
ใช่ ของฉันก็ตั้งสองหมื่นเงินเก็บทั้งนั้นเลย
คราวหน้าคราวหลังอ่ะเวลาจะลงทุนอะไรอ่ะก็ดูให้มันดีๆศึกษาให้มันลึกกว่านี้หน่อยและที่สำคัญอ่ะนะต้องทำธุรกิจที่ตัวเองชอบจะได้อินแล้วก็สนุกไปกับมัน
เข้าใจแล้ว งั้นเขาไปแจ้งความก่อนนะ
งั้นฉันไปด้วยคนนะ
ตัวเองตัวเอง ไปเป็นเพื่อนเขานะ
รู้แล้วน่ะ